และนี่คือกล่องสุ่มราคา 9 บาท ที่เราสั่งมาจาก Shopee เราก็แค่อยากจะเปิดกล่องสุ่มบ้างสักครั้งหนึ่ง <laughs> เราก็เลยสั่งมานะ ซึ่งแล้วมันก็ราคาถูกมาก เราก็อยากจะรู้ว่ากล่องสุ่มราคาถูกๆเนี่ยมันจะดีเปล่า วันนี้เรามาแกะกันจริงๆ เราสั่งมาตั้งหลายวันแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาถ่ายคลิป เดี๋ยวเรามาเปิดกันมามันเป็นกล่องของขวัญลึกลับ เขาบอกมาอย่างนี้ เราสั่งกล่องละ 9 บาท จริงๆมันมีหลายหลายหลายราคาอุ้ยมาเป็นกล่องเลยอะเดี๋ยวเราให้ดู ปั๊บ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 คืออะไรอะเป็นกล่องนี้ทุกคน เราเปิดกล่อง ลองเขย่าดูละ เราแน่นอนว่ามันไม่น่าจะใช่กาวดักแมลงวัน แค่นี้เราก็ดีใจแล้วที่มันไม่ใช่กาวดักแมลงวัน แล้วก็ขอไม่ใช่หูฟัง คงไม่ใช่หูฟังหรอกเพราะว่าแค่9 บาทเองมั้งเดาไม่ถูกเลยว่ามันคืออะไร ลองเดาดูดิ สบู่ปะแต่กล่องเนี้ยมันไม่น่าจะใช่กล่องสินค้านะ มันน่าจะเป็นกล่องอะไรไม่รู้ Electric Foot อะไรเนี่ย แปลไม่ได้ อ่านออกแต่แปลไม่ได้ <laughs> มาเรามาแกะกันปึ๊บ อุ๊ย อะไรอะมีหออุ๊ยอย่าบอกนะหูฟังจริงๆอะเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยมันสายอะไรอะมันน่าจะเป็นเครื่องอะไรไม่รู้ อุ้ยลองจับดูเฮ้ยมันเป็นแบบเหมือนเป็นแท่งๆอะ <laughs> เดี๋ยวเราลองเดาๆกันก่อน มันเป็นแท่งๆเนี่ยมันเป็นพลาสติกด้วย ทุกคนลองจับดูลึกๆเฮ้ยลองเดาไม่ถูกเลยอะมันคืออะไรอะมันเป็นแท่งๆแล้วก็มีโค้งๆเว้าๆหน่อยเดี๋ยวเราจับฟากนี้ด้วย เราต้องลุ้นดิ เราต้องเดา เราต้องเดา เปิดธรรมดามันแบบธรรมดาเกินเฮ้ยฝั่งนี้เฮ้ยฝั่งนี้แบบเป็นกว้างๆ มันน่าจะเป็นแบบรูปแบบที่มีแท่งแล้วก็มีหัวอะไรสักอย่าง ซึ่งเราดูไม่ถูก เดาไม่ถูกเลย ไฟฉายหรือเปล่าวะ Electric Foot มาเรามาลุ้นกันก็ได้ เดาไม่ถูกแล้วก็เดาอยู่นั่นแหละแล้วปั๊บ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 ดูมันเป็นแท่งเงี้ยปึ๊บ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 นี่ แบตเตอเลี่ยนเหรอ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ที่ทำความสะอาดเท้าหรือเปล่า เนี่ยมันเขียนว่า electric foot foot ที่แปลว่าเท้าใช่ปะน่าจะเป็นที่ทำความสะอาดเท้าเหรอ มันเปิดเครื่องได้ด้วยเนี่ย มีปุ่ม มันมีปุ่มเปิด มันเปิดเครื่องได้ ขอนี้ก่อน หาข้อมูล มาขอโทษที่ความรู้น้อย <laughs> อันนี้มันก็คือเครื่องเจียเท้าหรือว่าก็ใช้กับเท้านั่นแหละ ก็ไว้เจียเท้า ก็น่าจะเป็นเอาไว้ทำความสะอาดก็ได้ละมั้งแล้วมันก็มีกากเพชรด้วย ซึ่งเราไปดูเครื่องเนี้ย เครื่องหน้าตาแบบนี้เลยนะ ใน Lazada ประมาณ 80 บาทมั้ง เดี๋ยวเรา ลองเอาไปชาร์จแล้วก็เอาไปใช้ดูดิ มันใช้ยังไงมาพวกเธอว่ามันคุ้มไหมเพราะว่ามันก็ได้อยู่นะ9บาทเอง ดีที่มันไม่ใช่กาวดักหนู ตอนนี้เราก็กำลังชาร์จอยู่หวังว่าเราจะชาร์จถูกวิธีนะ โอเค ชาร์จไปประมาณ 20 นาที ไฟมันเลิกกระพริบแล้ว มันน่าจะใช้ได้แล้วแหละมั้ง เราลองเปิดเครื่องดูก่อน เฮ้ย มันใช้ไงอะกดตรงนี้เหรอ <laughs> เดี๋ยว มันมีคู่มือไหมกี้เห็น มันมีแต่ใบอันเนี้ย ซึ่งมันเป็นภาษาจีน หรือว่ามันยังใช้ไม่ได้ สวิตช์หรือว่ามันเปิดแล้วเดี๋ยวเราลองเจียเท้าดูสิ เฮ้ยในกล้องมันไม่เห็นอะ ฝืนแล้วมั้ง โอ้ยตีนดำ <laughs> ซึ่งมันแบบว่า <laughs> ตีนเราสกปรกจัง ซึ่งเรากดเปิดเครื่องแล้วมันก็ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น หรือว่าเรายังชาร์จไม่เต็ม ลองชาร์จอีกทีนึง เราไปชาร์จเพิ่มมาเกือบ1ชั่วโมงแล้วนะ มาดูกัน เฮ้ย เอ้า อ๋อ นี่ มันต้องกดค้าง เพื่อเปิด เฮ้ย ไม่กล้าใช้อ่ะ ดูมันหมุนแล้วนะ ปิดไงอ่ะ โอเค <laughs> ก็คือถ้าปิดก็กดค้างอีกครั้ง เดี๋ยว มันถ่ายไม่เห็นเท้าเรา มา เท้าเรากำลังแบบ เป็นสีดำเลย มาดูกันว่ามันจะใช้ยังไง มันจะกระเจียมไหม <laughs> เฮ้ย มันดีนะ ไม่ใช่ใช้ทำความสะอาด แต่ว่าเป็นการใช้เจีย แบบ ปกติอะส้นเท้าของเราเนี่ย บางคนเนี่ยมันจะมีแบบ ยังไงอะไม่เนียนอะ <laughs> ง่ายๆคือมันมีแบบ เกล็ดๆอะ เอาตรงๆมันก็ค่อนข้างดีนะในราคา9บาทเดี๋ยวเราลองเอาไปใช้กับแม่ดูนะ เพราะว่าแม่เราเนี่ย ตีนไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ <laughs> เท้าไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวลองเอาไปให้แม่ใช้กัน